안녕하세요
ฮัลโหล มาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเก้าเก้ารถบ้านสวิตถูกเลยดีทุกคนเลยนะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะคะ วันนี้มาไลฟ์สด
วันนี้สดใน
YouTube
YouTube นะจ๊ะ วันนี้มาสดนะคะ สวัสดีแปดท่านนะคะ
แปดท่านสวัสดีครับ
วันนี้เรามาไลฟ์สดเราไม่มีเราไม่ได้เทปนะ มีคำถามอะไรถามได้นะจ๊ะ
สิบเจ็ดคนดูสวัสดีค่ะอ่ะ ชาว YouTube มานะคะ อยากได้รถฟังทางนี้เลย เพราะว่าวันนี้น้องเต้ให้โปรโมชั่นขับฟรีถึงเมษายนนะคะ ก็คือใช้เงินดาวน์แค่ เก้า บาทเท่านั้นออกรถได้ทุกอาชีพ ที่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะ อยากดูคันไหนเดี๋ยวพาไปดูเลย อยากหาผ่อนประมาณไหนแจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้รถเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะเนาะเดี๋ยวเริ่มต้นคันไหนดีเอานิสสันนาวาร่าละกันคันนี้เป็นคาลิเบอร์สี่ประตูผ่อนเบาๆถูกๆแคปอ๋อเป็นแคปอ๋อคันนั้นไปแล้วโอเค
แคป ประตู ไปทางไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย คอมเมนต์สอบถามได้นะถามได้เลยเนาะฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยอ่ะคันนี้นะคะรถแคปปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดห้า สันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท โอเค ราคานี้นานๆทีมาใน YouTube เนาะลดไป สองหมื่น เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อน แปดพัน คันนี้ผ่อน แปดพัน นะคะ สวัสดีค่ะ รถตู้มีนะคะ เป็นรถตู้เวนจูรี่ได้ไหมเดี๋ยวได้พาไปดูเหลือคันเดียวคันสุดท้ายขับฟรีถึงเมษาเลยเอ่อสมมติว่าพี่สนใจรถคันนี้ใช่ไหมพี่ก็เดินเข้ามาในในเก้าเก้าบัสสวิตเนาะถือเอกสารมาสี่อย่าง แล้วก็เงินดาวเก้าบาท เราเซ็นเรื่องกันเสร็จปุ๊บเรื่องผ่าน พี่เอารถไปเลย แล้วก็นับไปจนถึงเมษายน พี่ไม่ต้องจ่ายค่างวดสักบาทเลย เพราะเดี๋ยวเฮียซีวิก support ให้ภายในรถก็จะเป็นแบบนี้เบาะหนังนะคะ
นี่
เครื่อง สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบหก คันนี้นะ ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน แต่เฮียซีวิก support ให้พี่เลยจนถึงเมษายน โอเคไหมปีหน้า ปีนี้ทั้งปีตั้งแต่วันที่พี่รับรถไป ไม่ต้องจ่ายค่างวดเลย
ออกแนวแบบ วี ไอ พี เลยนะเนี่ย
ใช่ ออกแนวกับ วี ไอ พี เลย ยี่สิบ คนดูสวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะอ่ะหรือว่าจะหารถเก๋งผ่อนประมาณ เจ็ดแปดพัน น้องเต้มีอันติดให้ อันติดคันนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัว G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ราคาที่ สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า รถกระบะตู้ทึบมีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ กระบะตู้ทึบมีโปรโมชั่นเหมือนกันเนาะ คันนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ สี่เก้าเก้า ก็ ผ่อน แปดพัน ผ่อน แปดพัน คันนี้ก็ผ่อนประมาณ ห้าพัน วี ออ ตัว E หาผ่อนประมาณไหนพี่พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะน้องเต้จะคัดรถให้เลย คันนี้ผ่อนประมาณ ห้าพัน ก็คือ วี ออ หนึ่งจุดห้า ตัว G เกียร์ออโต้ เป็นรถติดแก๊สค่ะ รถติดแก๊สจากโรงงานนะ สีเทา ผ่อน ห้าพัน สวิฟ สวิฟมีครับ สวิฟมี อ่ะ คันนี้สวิฟปีใหม่ๆเลย ปี สองพันสิบเก้า ดาว เก้า บาทขับฟรีถึงเมษายนเลยนะคะ ประกันเครื่องประกันเกียร์ มีให้หมดเลยเนาะ ก็ให้บัตรช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย หนึ่ง ปีนะคะ มีบริการจัดส่งรถฟรีด้วยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด สองแสน คนที่ติดตามช่อง YouTube เก้าเก้าวัสวิตอยู่ณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน น้องเต้เชื่อว่า สองแสน คนเนี้ยทั่วประเทศแน่นอนเนาะ เชื่อว่าทั่วประเทศแน่นอน ฝากนะคะ ใครอยากได้รถ หรือว่าเพื่อนอยากได้ พี่น้องอยากได้ ญาติอยากได้นะคะ แนะนำมังได้มีค่าขนมให้เนาะ เป็นค่าแนะนำให้นะคะ หรือถ้าใครอยากออกรถแล้วอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมา น้องเต้มีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านเลย อยู่อยู่จังหวัดไหน อำเภอไหน ตำบลไหน ไปเซ็นให้ถึงที่เลย แล้วก็พอเรื่องผ่านเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเอารถนะคะ ใส่รถสไลด์ขึ้นไปให้ คันนี้นะคะ Suzuki Swift เครื่องพันสอง เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า ผ่อนประมาณ แปดพัน สีดำเนาะ แจ๊สผ่อน หกพัน สวัสดีนะคะ ยี่สิบสาม คนดูสวัสดีนะ รับซื้อรับเทิร์น รับทุกอย่างเลยนะคะ ให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดด้วย คันนี้เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว V เกียร์ออโต้ ปี ศูนย์แปด ปี ศูนย์แปด ผ่อน เจ็ดพัน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ดาว เก้า บาทขับฟรีถึงเมษา ช่วยค่างวด เป็นโปรโมชั่นช่วยค่างวดให้เนาะ ช่วงนี้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องผ่อนนะ ขับอย่างเดียว เติมน้ำมันอย่างเดียวเนาะ ไม่ต้องจ่ายค่างวดเลย ไปจนถึงเมษาหกห้าปีหน้า ขอบคุณค่ะพี่เอกลิน พี่เอกลินกดติดตามหรือยัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยี่สิบแปด คนดูสวัสดีนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris เครื่อง พันห้าร้อย ตัว E ปี ศูนย์หก ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญาไม่มีขึ้นไม่มีลง สี่พัน ยังไง สี่พัน อย่างนั้นไปเลย ดาว เก้า บาทแล้วไม่ต้องจ่ายค่างวดด้วย พี่เอารถไปขับก่อนเนาะ บอกก่อนเลยนะคะว่ารถทุกคันรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำไฟไหม้รถสวยเกรด A พรีเมียมแน่นอน รับประกัน การันตี การันตีให้มีสี่สาขา แต่ว่าสาขาที่น้องเต้ยืนไลฟ์สดอยู่ตรงนี้คือสาขาศรีนครินทร์เป็นสาขาใหญ่สาขาแม่สาขา Official นะคะ ได้ส่วนลดเยอะสุด ได้ดูรถเยอะสุด แล้วก็ได้โปรโมชั่นเยอะสุดด้วยนะ อันนี้บอกแล้วนะว่าสาขาใหญ่จะได้โปรเยอะกว่านะ ถ้าสะดวกเข้ามาก็เป็นน้องเต้อยู่ศรีนครินทร์แยกลาซานนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากโทรมาสามสิบคนดูนะ เบอร์ของเต้ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดสี่ สามสี่สี่สอง โทรมาปรึกษาได้ ปรึกษาเคสฟรีนะคะ ปรึกษาเคสฟรีนะคะ โทรไม่ติดไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนโทรกลับ แบ่งๆกันมีคนโทรกลับ อ่ะคันนี้ Vios แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา สีเขียวนมเขียวมัทฉะสวยมาก แต่งทั้งเครื่องแต่งทั้งท่อ สตาร์ทมาโคตรเพราะเลยออกแนวแบบท่อแต่งสวยสวยใส่แม็กให้ด้วยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งแม็กทั้งยางใส่ให้ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์รถมือสองก็จริงแต่ของแถมที่แต่งให้ เดี๋ยวพาไปดูรถกระบะแต่งซิ่ง ของแต่งที่แต่งให้คือของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคันนี้ผ่อน สี่พัน เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สายซิ่งต้องโดน หรือว่าจะเป็นแคมรี่สีทอง best seller ขายดีคันหนึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดไฮบริดรับประกันแบตเตอรี่ สอง ปี ออกได้ทุกอาชีพเลยนะ ที่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน คันนี้ปี สองพันสิบสาม ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน แคมรี่สีทองนะคะ Ford Ranger สองจุดสอง เกียร์ หก สปีด คันนี้เป็น สี่ ประตูผ่อนหมื่นนิดๆ สี บอลเทา สวยมากกระจังหน้าคือแบบโอ้โห นะคะ ดาว เก้า บาท ขับฟรีถึงเมษายน สวัสดีค่ะ พี่เฉลิมเกียรติ โอ้ สวัสดีค่ะ พี่เฉลิมเกียรติน้องเต้ไม่คุ้นเลย เคยไปดูไลฟ์น้องเต้ไลฟ์สดในเพจ Facebook หรือเปล่า ใช่ไหม เคยไปไหมคะ เคยไปไหม อันนี้ Vios ผ่อน สี่พัน เหมือนกัน
อันนี้
เนาะมี
อันนี้ปล่อยแล้วค่ะ
อ๋อคันนี้ขายแล้วโอเคขอโทษที
ใช่ เดี๋ยวจะส่งรถที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละจำไม่ได้
อ๋อ ขายแล้วใช่ไหมอ่ะ จัดไป รถ สี่พัน ตอนนี้เหลือประมาณ สองสาม คันนะพี่ถ้าสนใจรีบทิ้งเบอร์โทรไว้ในไลฟ์สดได้เลยนะคะ อ่ะ Toyota Revo Loco แต่ว่าคันนี้เป็นตัว J ธรรมดานะคะ ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้ทั้งแม็กทั้งยางของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พี่อยากจัดทรงแบบไหน อยากจัดทรงล้อยื่น อยากจัดทรงยีราฟแคะเอ่อทำทรงโหลดเตี้ยอะไรเงี้ยจัดให้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนคันนี้เป็นสีเหลืองล้วนเป็นสี Bumblebee สีเหลืองนะคะ ถ้าใครชอบ two-tone เดี๋ยวทำฝากระโปรงคาร์บอนให้ หรือว่าจะ wrap แก้ม wrap ประตู wrap cab จัดให้ได้หมดเลยเนาะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง สองพันสี่ ผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งแต่ว่าพี่ไม่ต้องจ่ายค่างวดถึงเมษายนอย่างที่บอก รถทุกคันไม่ต้องจ่ายค่างวดถึงเมษายน คันนี้ผ่อนหมื่นหนึ่งหรือว่าจะเป็น Honda ซี อาร์ วี โอ้ใครถามหา ซี อาร์ วี ผ่อนหมื่นสองจริงๆอ่ะ ซี อาร์ วี อ่ะไปหมดแล้วนะ อันนี้เพิ่งเข้ามา ซี อาร์ วี มีประมาณ สองสามคันไม่ไม่คิดว่าแบบจะไปเร็วขนาดนั้นเนาะเพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงสองอาทิตย์ไปแล้วไปแล้ว เมื่อวานเพิ่งเข้ามาเนี่ย รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สองพัน ตัว E นะ
อันนี้ไง
นาวาร่าสี่ประตู เอ้ยคันนี้สวย นี่ไงอยู่นี่นี่เองเป็นคาลิเบอร์นี่เอง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ตัวท็อปสวยมากสีขาวมุก สวยบอกเลยสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูรถแต่งซิ่งใครอยากรู้ชอบมากพี่กิตตีโอเค ชอบรถคันไหนเดี๋ยวน้องเต้พาไปรีวิวเป็นพิเศษเลย อันนี้ เอ็น พี สามร้อย สี่ประตูเครื่อง สองจุดห้า รุ่น จี แอล ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปดูรถกระบะแต่งซิ่งกันไหม คนที่เข้ามาดูน้องเต้อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนมากจะไลฟ์สดในเพจ Facebook เดี๋ยวน้องเต้ขอฝากเพจ Facebook ไว้นิดนึง เข้าไปดูไลฟ์สดได้นะไลฟ์ทุกวันเห็นไหมเก้าเก้ารถบ้านสวิต capture หน้าจอไว้ก็ได้นะคะหน้าปกแบบนี้คนติดตามสองแสนทุกอย่างเป็นแบบนี้หมดเลยสามารถเข้าไปดูเลือกดูรถได้รถเยอะ รถเยอะมากอ่ะ แจ๊คคันนี้รอปล่อย แจ๊คคันนี้ไลฟ์สดรถมาได้สี่วันเมื่อวานก่อนเมื่อลืนก่อนบอกไม่ถูกว่า
วันก่อน
วันก่อนเมื่อลืนก่อน วันก่อน ไลฟ์ช่องทาง TikTok ลูกค้าโทรมาจองแล้วนะคะเรียบร้อยสัญญาผ่านแล้วสัญญาผ่านไวสัญญาผ่านไวลูกค้าเป็นพนักงานบริษัท ใครที่ทำงานพนักงานบริษัทพนักงานประจำเรื่องจะผ่านเร็วกว่า เพราะว่าหลักฐานแน่น รถดูสวยทุกคันขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กิตินะคะ ออกได้ทุกอาชีพที่มีเอกสารยืนยันรายได้แฮงเต้นะคะไม่ว่าจะเป็น GrabFood Lalamove LINE MAN อ่า พี่ไรเดอร์เนาะรปภแม่บ้านพี่พี่ก่อสร้างพี่ชาวสวนออกได้หมดเลยน้องเต้ดันให้ดันให้ทุกเคสมีรถใช้แน่นอนขับฟรีถึงเมษาด้วยคันนี้ เมื่อกี้พาดูเป็นตัว J ธรรมดาใช่ไหมตัวนี้พาดูเป็นตัว J พัดกระจกไฟฟ้าสีชมพู ค่าสีค่าเปลี่ยนหน้าให้ให้ จริงๆมันเป็นหน้ารีโวธรรมดาแปลงหน้าเป็นหน้า Rocco ให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่าสีค่าแปลงหน้าค่าฝากระโปรงคาร์บอนค่า wrap ประตู wrap cab และค่าแม็กใหม่ยางใหม่ค่าแม็ก liner ใหม่ ใส่ให้ฟรีทุกอย่างที่กล่าวมาใส่ให้ฟรีหมดเลยเนาะของแถมเป็นแสนแล้วจ่ายค่างวดให้ถึงเมษายนด้วยอย่างเช่นเรื่องพี่ผ่านผ่านแล้วพี่มารับรถวันนี้พี่ก็นับไปเลย นับวันติ๊กติ๊กปฏิทินไปเลยว่าเมษาค่อยจ่ายค่างวดนะคะ ไม่เคยครับแต่เป็น เอฟ ซี เฮียสวีทอู้ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี เฮียสวีทใช่ไหม วันนี้เฮียสวีทติดธุระนิดหน่อยเลยไม่ได้มาไลฟ์กับตรงเต้นะคะ คันนี้เป็น Isuzu All New กระจังหน้าโครเมียมสีเหลือง Bumblebee มี Toyota แล้วก็ต้องมี Isuzu เนาะคู่กันของคู่กันพี่เฉลิมเกียรติอยู่แถวไหนเอ่ยสามสิบสี่คนดูสวัสดีนะคะอยู่แถวไหนคะเป็นแฟนเพจที่ไหนครับ คันนี้เป็นตัว J ธรรมดาสีน้ำเงินแก้วเหมือนเดิมปกติเป็นหน้ารีโวธรรมดาก็แปลงหน้าให้เป็นหน้า Rocco เนาะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight สปอตไลท์แม็กใหม่ยางใหม่และฝากระโปรง wrap cab ฟอร์ดแคปเตี้ยเครื่อง สองจุดสอง เกียร์หก speed รถแต่งซิ่งทุกคัน รถแต่งซิ่งทุกคันนะคะ
เปิดดู ลืมไปว่ามุมกล้องมันกว้าง
อ่าใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้เนาะ รีโว Prerunner ตัว cab ก็ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้เหมือนเดิม แต่งซิ่งแค่ภายนอกแต่ว่าทุกอย่างเครื่องเดิมหมดไม่ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาไม่ได้ไปยุ่งกับตัวเครื่องเขา Isuzu All New ตัวท็อปตัว Z คันนี้พวงมาลัย multifunction เบาะหนังด้วยคันนี้ผ่อนประมาณหมื่นนิด Revo Cab รับซื้อรับ turn หมดเลยนะคะ สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะที่ขึ้นอยู่นะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก แปด เก้า สอง สอง เป็นเบอร์ของเฮียสวิตเองนะคะ โชว์ตัวใหญ่มากเลย เต็นท์อยู่ที่ไหน เต็นท์อยู่เอ่อศรีนครินทร์แยกลาซานนะคะ ติดกับหัวปลาช่องนนทรีก่อนถึงแมคโครบิ๊กซีศรีนครินทร์ก่อนถึงห้างแจ๊สนะคะเต็นท์น้องเต้อยู่ซ้ายมืออยู่ฝั่งเดียวกันแหละเนาะอันติดไปแล้ววีออสไปแล้ว โอเคบอกไปแล้วอ่ะฮอนด้าซิตี้สีขาว
ตอนเดียวสัก
อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนเดียวใช
จะ สมา
่
ร์ท
ซิตี้สีขาวคันนี้ก็ผ่อนประมาณเก้าพัน
นนทบุรีครับโอ้โห
นนทบุรีเหรอคะ
อยู่นนตอนนี้ฝนตกไหมคะ
เออนนท์ฝนตกไหม มืดมาเชียร์อ่ะแจ๊สพันหกพันห้าปีศูนย์เก้ายังอยู่มาด้าสองยังอยู่ นนทบุรี นนทบุรีไม่ไกล ไม่ไกลหรอก <laughs> ติดตามทุกไลฟ์ครับขอบคุณนะคะ อ่ะ มาดูรถเข้าใหม่ที่จอดอยู่ข้างนอกเต็นท์เพิ่งเข้ามาใหม่หมดนี่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแคปสี่ประตูตอนเดียวรถเก๋งรถคอกรถทำมาหากินเพิ่งเข้าใหม่คันนี้ก็เป็นแคปเตี้ยใส่แม็กเวลให้ แต่ว่ายังไม่ได้ wrap ฝากระโปรงให้เผื่อแบบลูกค้าชอบแบบ clean clean ไงชอบแบบสีเดียวอะแต่สีทุกสีที่ลงให้ ไม่ว่าจะเป็นสีเดียวหรือสองสีลงเล่มให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเป็นขวัญใจด่านตรวจเนาะ ฟอร์เรนเจอร์อ่า
ตอนเดียวผ่อนหกพัน
ตอนเดียวผ่อนหกพันเดี๋ยวขึ้นตู้ขึ้นคอกให้ แล้วก็ตู้ทึบที่เหมือนเห็นอยู่อ่ะอ่าของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบลูกค้าเลือกขนาดความสูงได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้ตู้ทึบเอาไปวิ่งร่วมเซเว่นไปรษณีย์โลจิสติกลาลามูฟวิ่งร่วมเกี่ยวของทุกอะไรอย่างเงี้ยเงินดีมาก น้องเต้มีคอกรั้วให้ น้องเต้มีคอกรั้วให้ เกษตรกร ชาวประมงนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องการรถคอกค้าขายของเก่านะคะ หรือว่าส่งรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ ส่วนมากเอารถแบบนี้ส่งลูกค้าใช่ไหมใครทำแบบนี้อยากได้รถรถอันนี้มาน้องเต้ให้ขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลย เออ ไม่ว่าจะเป็นรถคอกรถตู้ทึบ หรือว่าอยากได้หลังคาแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยนะ หลังคาก็จะมีเอ่อตู้ทึบคอกรั้วตู้คาโก้ตู้แห้งอะค่ะ หรือว่าจะเป็นตู้ห้องเย็น ตู้แช่แข็งอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบ องศาทำธุรกิจเกี่ยวกับ หมูกระทะเอ่อ
หมูกระทะป้าตู้
อาหารแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าของที่ต้องใช้ความเย็นในการกักเก็บรักษาสินค้าน้องเต้ก็มีรถตู้เย็นให้ รถตู้เป็นแสนแถมให้อยู่ดีนะคะ คันไหนมีแหนบให้มูลค่า สามหมื่น คันไหนมี เพลาลอยให้ สี่หมื่น เกือบแสนแล้วนะ ก็ใส่ให้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็ให้ขับฟรี เก้าสิบ วันพี่เอาไปวิ่งงานก่อนได้เลยเนาะ เอาไปรับงานกับเซเว่นก่อนได้เลยลาลามูฟอะไรประมาณนี้
แจ๊สปีศูนย์เก้าพี่ชโลมเหรอ
แจ๊สปีศูนย์เก้าพันหกพันห้าค่ะ เหลือคันเดียวเป็นสีเทาที่เมื่อกี้
สวยมาก
เป็นเบาะหนังด้วยนะ แล้วก็พวงมาลัย
ใช่
multifunction ด้วยนะคะสวย
โชว์มาเลยค่ะพี่เชม
เดี๋ยวรบกวนทิ้งเบอร์โทรมาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ไป
แปดเจ็ดสี่ สามสี่สี่สอง เมื่อกี้จะไปจำเบอร์เฮียเฉยเลย พี่เฉลิมสวัสดีครับ
พี่เลิมหรือจะเป็น
อ่ะ รถกระบะตอนเดียว โปรโมชั่นมีสองโปร ถ้าไม่เอา ขับฟรีเก้าสิบวันน้องเต้ให้ลอตเตอรี่เล่มหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยใบ ให้ลอตเตอรี่ไปเลยหนึ่งร้อยใบถูกแน่ๆสองตัวท้ายยังไงก็ถูกนะคะซื้อร้อยใบ
สำหรับตอนเดียวนะ
สำหรับรถกระบะตอนเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่า คอกซิ่ง ไม่ไม่อยากได้เลยสีทำให้อยู่แล้วเป็นสีฟ้าคราม ไม่เอาหลังคาด้วยเดี๋ยวใส่แม็กให้ชุดหนึ่ง
เออ
ปกติตอนเดียวถ้าใส่หลังคาจะไม่ใส่แม็กให้เขาจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะถ้าไม่เอาหลังคาเดี๋ยวใส่แม็กเป็นแม็กแต่งซิ่งให้เป็นคอกซิ่งลูกค้าก็ไปติดตั้งคอกเอาเองแต่ถ้าลูกค้าเอาคอกลูกค้าก็ต้องไปติดมาตั้งไอ้แม็กเอาเองใช่แต่ว่าเออเลือกเอาอย่างไหนมันคุ้มเนาะ
ตั้งแม่เอาเอง ก็เลือกเอาอันไหนมันคุ้มนะ
แต่จริงแบบไหนก็คุ้มเพราะราคามันเท่าๆกัน
ใช่
ไล่ๆกัน
แถมได้ทั้งค่างวด อ่าถ้าไม่เอาค่างวดก็
ให้ขับฟรี อืม
ได้ลอตเตอรี่
ใช่ถ้าไม่เอาขับฟรีเก้าสิบวันก็ได้ลอตเตอรี่ร้อยใบเอาไปเลยร้อยใบพี่ ให้ลุ้นแบบจุกๆไปเลย
สวัสดีห้าสิบท่านนะคะโอ้โหมา
ห้าสิบท่านสวัสดีครับ
ขึ้นบุมบัมบุมบัมเลย
เฉพาะตอนเดียวนะที่ได้ลอตเตอรี่ร้อยใบอ่ะแต่ถ้าพี่มาลอตเตอรี่นางเต้ให้ขับฟรีเก้าสิบวัน จ่ายค่างวดให้งวดหนึ่ง ตอนเดียวเยอะ ตอนเดียวเยอะเชฟมีค่ะเชฟมีรีโวพิลเนอร์มี
จะบอกว่า บี ที ห้าสิบคันนี้ผ่อนเจ็ดพันนะสี่ประตู
โอ้บี บีทีห้าศูนย์อุ้ยนี่ไง Civic เอฟ ดี ไฟท้ายแปดเหลี่ยมติดสปอยเลอร์หลังให้ด้วย เอฟ ดี สีดำนางฟ้าสีดำ ทะเบียนสวย
ให้นับว่ากี่เหลี่ยม
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเหลี่ยมจริงปะเนี่ย
แปดเหลี่ยมนะคะ บริการหน้าเหลี่ยมเบาะหนังสีครีมด้วยโอ้ยแก๋วใครชอบซีวิก อ่ะ บี ที ห้าสิบ Pro ผ่อน
เยอะ เจ็ดพัน
บี ที ห้าสิบ Pro ผ่อนเจ็ดพันจริงปะ
จริง
ทำไมถูกจัง
ดูราคาสามแปดเก้านะ
สามแปดเก้า
สามแปดเก้าลดจากสบอีกหมื่นหนึ่งเลยนะ ยังเฮียบอกว่าลดไปเลยหมื่นหนึ่งว่า
เฮียบอกลดไปเลยหมื่นหนึ่ง
เออ ดูราคาก็น่ะ เจ็ดพัน
เอาอึ้งเลย อึ้งเลย
สี่ประตูผ่อนเจ็ดพัน
จริงปะ
จริงๆมาได้ค่ะนะปีไม่เก่าด้วยนะปีสิบสองไม่น้อยมาก ปีสิบสองไม่โคตรน้อยคันนี้
เอาอึ้งไปอีกนะคะอึ้งอีก
มาเด้อคันนี้ใครจะเอา
<laughs>
มีคันเดียวด้วย
สีสวยนะสีเทานมนม
ใช่สีเทาอันนี้สวย
โอ้ my god พันเจ็ดพันสี่ประตู
น้องเต้อึ้งอยู่นะ
เอออึ้งราคาเลย
เพราะว่ามันนะถ้าเป็นแบรนด์หลักนี่ก็มีเป็นเกือบหมื่นนะ
หมื่น
ดีแล้วมันเป็นแบรนด์รองไง
หมื่น ใช
แต่ก็ขับได้เหมือนกันแหละเนาะ
่ ใช่แล้ว
หรือจะเป็น ดีแม็กสี่ประตูเกียร์ออโต้
ดีแม็กสี่ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหมื่นสี่จะจ่ายค่างวดถึงเมษายน มี
สวยว่ะ
ออโต้สีดำด้วยนะ
นู่นข้างหลังเลย
เอาอยู่ข้างหลังเอามา มา มาแล้วเลย มาแล้วเลย ออโต้สี่ประตูสีดำนะคะ ข้างในสวย ข้างในบอกเลยว่ากริปมาก กริปเลย การันตีรับประกันเลยโคตรกริปเลย อย่างกับรถใหม่เลย
เบาะหนังโคตรหอมเลย
เออ
หอมดอกไม้เลย
<laughs>
จริงเหมือนดอกมะลิ อ่ะ นี่ตอนเดียวเด้อใครจะเอานี่เยอะเด้อ
อันนี้รถรถสองรถสปอร์ตสองที่นั่ง
เปิดประทุนด้วยนะ
เปิดประทุนด้วย แต่ว่าจะเจ็บดากนิดหน่อย
ไม่มีเบาะเราไม่มีเบาะเสริม
อ๋อคันนี้สวย
อ๋ออันนี้อันนี้พี่ช่างนะคะพี่ช่างพี่เบนของเราบอกสวยมากใช่ไหมคะ
พี่ช่างแนะนำ พี่ช่างบอกว่าสวยมากเฮ้ยสวยจริงว่ะ
เฮ้ยสวยจริงๆแหละ
เฮ้ยสวยจริงอ่ะ
เฮ้ยสวยจริงเว้ย
บอุ๊ย แม่ สีเทา
เชฟแต่งมีไหมคะน้องเต้วู้สองมันมีเชฟสีเขียวกับสี แบบ
เปิดรูปไปดู
เปิดรูปให้ดู พี่อัมพลเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูแบบ แจ่มมาก เชฟสี่ประตูแต่งผ่อนหกพันทั้งสองคันเลย
อันนี้สีเหลืองสี่ประตู ดาวเก้าบาทขับฟรีหกเดือนพี่จ่ายค่างวดทีหนึ่งเมษายนสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนเจ็ดพัน ไม่ถึงเจ็ดหรอกอาจจะหกปลายๆฟรีดาว
เนาะ อันนี้เราประมาณนะ
ฟรีดาวแต่งซิ่งโคตรสวยเลย ให้ดูภายเนี่ยให้ดูรอบๆ แม็กเดี๋ยวใส่ให้ใช่ปะ
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวใส่แม็กให้
แม็กเดี๋ยวใส่ให้ถึงเป็นล้อกระทะเดี๋ยวใส่ให้โคตรสวยเลย โอ้โหผ่อนเจ็ดพันเครื่องก็แต่ง ดิฟฟี่มีโอ้
โอ้ย
โอ้โหจัดเต็ม
พวงมาลัยนาดี้
อ่ารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเดี๋ยวดูสีเขียว
นะ พี่อำพลนะ นี่สีเขียวนี่เดี๋ยวใส่
ผ่อนหกพันปลายๆดาวเก้ามาขับฟรีหกหกเดือน
แม็กให้เหมือนกันนี่ยังไม่ได้ใส่แม็กให้
ไปดูในเพจได้นะพี่ รถในเพจเยอะมากเลย นี่เพจนี้ เก้าเก้ารถบัสสวิตถูกและดี พี่ซื้อขึ้นมาประมาณจะสี่จะเจอพี่จะเจอสี่ห้าเพจพี่ไม่ต้องตกใจนะ พี่ดูเพจนี้เป็นหลักเป็นเพจ official เพจหลักเลยเนาะคนติดตามสองแสนเพจหลักของน้องเต้เองโลโก้เปล่าๆโล้น
แกบอกอยู่สาขาไหนพี่อำพลบอก
ๆโลโก้โล้นๆนะคะ ไม่มีป้ายกำกับอะไรเลย
อืม ไม่มีอะไรเลยนะมีโลโก้แดงล้นๆอย่างนี้เลยนะ
โล้นๆ อย่างเดียว
แล้วก็หน้าเพจเป็นรูปเลยนะ
พี่ไปดูได้ อ่ะเดี๋ยวดิ ร้านค้าโคตรเยอะเลย อ่ะนี่มีคลิปด้วย
มีแต่รถสีเออ
เจอเฮียสวิตด้วยอ่ะใครไม่เคยเจอเฮียสวิตเข้าไปดูได้นะคะ โอ้ยเยอะ
นี่พี่อำพลบอกจะเข้าไปดู
พี่อำพลรบกวนทิ้งเบอร์โทรมาไว้ได้ไหมคะในไลฟ์เดี๋ยวเต้โทรนัดให้จะได้เผื่ออยากดูรถคันไหนจะได้เตรียมรถไว้ให้จะได้เอาแบบว่าสมมติว่ารถคันนี้มันจอดอยู่ข้างในสุดอะแล้วถ้าเขาเลิกงานหรือว่าเขาเคลียร์รถสัตว์รถเสร็จแล้วอะมันจะย้ายออกไม่ได้
ใช่ ใช่
เดี๋ยวรบกวนทิ้งเบอร์โทรมาน้องจะได้เอารถคันนี้ย้ายออกไปร้อนข้างหน้าตั้งแต่เช้าเลย
ใช่
เนาะแต่จะมาตอนไหนก็ได้ไม่ว่าจะมาหลังหกโมงอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าอย่ามาเลยสามทุ่มนะคะคือฟิลกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวเซลกลับบ้านไม่ได้
ใช่
ถ้าเลิกงานเลิกงานหกโมงมาสักทุ่มหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ขอดูดีแม็กแคป ไม่ใส่แบบนี้ อันนี้จะเป็น เดี๋ยว อันนี้เขาจะไปใส่อันนั้นอะที่นั่งที่เป็นแบบว่า รถรับส่งอะเออสองแถวอะใช่ใช่
สองแถว อ๋อรถรับส่งรถรับส่งนักเรียนอะไรประมาณนี้
รถรับส่ง ตอนเดียวนะ
รถรับส่งนักเรียนอะไรประมาณนี้กระบะตู้ทึบมีครับมีทุกอย่างเลย ดีแม็ก ก็มี ดีแม็ก ใส่คอกนี่ไง ดีแม็ก ก็จะเป็นแบบนี้แหละก็ใส่ใส่ตู้ให้ใส่อะไรให้นะ
ใช่
โอ้สีแดงรอแต่งอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย
แคปใส่คอกหน่อยครับ
ได้ครับ
ได้
อ่ะเนี่ยเห็นไหมปกติถ้าคันไหนเป็นล้อกระทะผ่าเนาะพวกพวกรถแคปรถตันรถ
ล้อกระทะแบบนะ
เออ ล้อกระทะ
ก็ใส่แม็กให้อย่างเงี้ย
ก็ ก็จะไปใส่แม็กให้แบบนั้น
อันนี้ อันนี้เรียวมากเลยนะคะเนี่ย
เรียวพามาดูหลังบ้านแบบเจาะลึกที่ปกติไม่มีใครได้ดูนะอันนี้แบบอยากโชว์ไงว่าเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้
ใช่ อันนี้ เพื่อชาว YouTube โดยเฉพาะ
ชาวยูทูบเบอร์
อันนี้นะนักตกปลาระดับชาติของเรานะคะ
ระดับชาติ ปาเจโร่ผ่อน เก้าพัน โตโยต้ารีโว อันนี้อะไร ดีแม็ก
ดีแม็ก ใส่อุ้ยแม็กอุ้ยแม็กสีอะไรเนี่ย
สี่โกโก้โกไปเลย
สีเกิร์ล
โกตายไปเลยจ้ะเจอทองแบบนี้นะโอ้โหวิบวับมากแม่สวยรีโวแคปรีโวแต่งซิ่งแปลงหน้าเป็นหน้าโคให้ฝากระโปรงดำประตูดำแคปดำตัวรถสีขาวใส่แม็กเวล silver ตัดด้วยสีแดงโคตรอันนี้ก็รีโวแม็กอะมันจะใส่สลับนะอ่าคนที่ดูเต้อยู่เนาะแม็กทีอีสามเจ็ดบ้างเวลบ้าง อาร์ พี เอส วัน บ้าง
นี่ไง
อะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าใส่ให้คันไหนแล้วไม่ถูกใจอ่ะเดี๋ยวเต้เปลี่ยนให้จับเปลี่ยนให้เลยเนาะใส่ไปก่อนให้รู้ว่าแต่ง <laughs> บี อาร์ วี
โอ้สวัสดีหกสิบท่านอีแม่เจ้า
City หกสิบท่านสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ไม่เคย
ฝากกดติดตามด้วยนะ
ใช่
อันนี้ก็ เอฟ บี บี Bird ดาวเก้าบาทขับฟรีหกเดือน
หกเดือน
จ้ะ หกเดือนโมบิลิโอแคมรี่วีออสนม
รีอีอาร์สนมนะฮะ
พี่อ้ำพล พี่อำพลหรือว่าถ้าพี่อำพลไม่สะดวกทิ้งเบอร์นะคะเดี๋ยวรบกวนจดเบอร์เนาะเดี๋ยวน้องเต้ไลฟ์สดจบจะโทรหานะคะเบอร์น้องเต้นะศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สอง พิมพ์ได้ไหมพิมพ์ใส่ได้ไหมพี่พิมพ์ใส่คอมเมนต์ได้ปะ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่สลับ account ก่อน
อ๋อเดี๋ยวพิมพ์ใส่คอมเมนต์ไว้ให้นะโทรมาก็ได้พี่ยิงมาก็ได้ยิงมาให้มันติดสองสามเติร์ดแล้วก็ตัดสายทิ้งได้เลยจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าโทรศัพท์พี่นะคะเดี๋ยวน้องเต้ไลฟ์สดจบจะกลับไปโทรหาสายที่เป็นเป็น missed call เนาะ แล้วก็บัตรขับฟรี หกเดือนใช่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูนะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ตึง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  ปัง ปัง สวัสดีนะคะพี่อัมพลพี่กะแล้วแต่ <laughs> พี่เฉลิมพี่เฉลิมเกียรติพี่กิตติพี่เอกรินเด็กอบยาฆ่าทุกชีวิต พี่ธวัชชัยสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่คอมเมนต์มานะขอบคุณนะคะอยากรู้รถคันไหนอีกไหมเดี๋ยวพาไปดู อ่ะเดี๋ยวพิมพ์เบอร์ขึ้นไป จะได้เผื่อใครไม่สะดวก จดเบอร์ เนาะ เผื่อใครไม่สะดวกจดเบอร์เดี๋ยวพิมพ์เบอร์เข้าไป
อ่าขึ้นยังครับ ตรึงไว้ข้างบนสุดเลยนะ
ขึ้นยัง อ่ะมาแล้วขึ้นแล้วนะคะเบอร์นี้เลยจาก Account เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สองพี่โทรมาได้เลยยิงมาก็ได้สองสามเตือนแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับนะจ๊ะ
น่าจะฟังเต็มใจเดียวไหม
ฮ่า
ไม่ได้ว่าน้องเต้นะคะ
อืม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 
อันนี้ไงใครอยากดูแจ๊สที่ว่าเมื่อกี้นี้
อ่ะแจ๊สสีเทาปีศูนย์เก้า แจ๊สสีเทาปีศูนย์เก้าเบาะหนังพวงมาลัย multifunction เครื่องพันห้าเป็นตัว เอส วี นะคันนี้สีเทาผ่อนหกพันห้า หกพันนิดๆไม่ถึงหกพันห้าหรอกหกพันหน่อยๆหกพันต้นๆนะคะแต่ของเต้กะราคาประมาณเอาไม่เกินหกพันห้าเนาะ ไม่เกิน เหลือคันเดียวนะ ตึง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  อ่ะเดี๋ยวเต้ย้ำโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นของเต้นะคะสาขาศรีนครินทร์สาขาใหญ่จะไม่เหมือนโปร ที่อื่นเนาะถ้าใครชอบโปรเต้ก็เข้ามาได้ที่สาขาศรีนครินทร์แยกลาซานก่อนถึงแมคโครบิ๊กซีศรีนครินทร์อยู่เส้นเดียวกันเลยโปรเต้ก็คือดาวเก้าบาทขับฟรีหกเดือนแล้วก็ จัดส่งฟรีทั่วประเทศศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยสิบสองเดือนแล้วก็เสื้อ ยู เอส ซี สองตัวก่อนส่งมอบบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นแบตเตอรี่ให้ ไปถ่ายของเหลวให้เช็คระบบไฟ จะส่งรถฟรีใช่ไหมไปอะไรนะ
ใช่
รถกระบะตอนเดียวแถมตู้แถมคอกแถมตู้คาโก้ตู้แห้งตู้เย็น หลังคาพุ่มพวง
กับปีเก้าสิบวัน
แล้วก็ขับฟรีเก้าสิบวันถ้าไม่เอาขับฟรีเก้าสิบวันก็ให้ลอตเตอรี่เล่มหนึ่งหรือหนึ่งร้อยใบเอาไปเลยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย
เอาไปแล้ว